ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่อาริสุพระเอกของเราเนี่ยได้เสียเพื่อนไปในเกมก่อนหน้า มันทำให้เขารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง และไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลของเราอีกเช่นเคย คำเตือนเนื้อหานี้มีสปอย คลิปนี้มีสปอยแต่ท่านไม่อยากโดนสปอย แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อน แล้วค่อยกลับมาดูสปอยกันทางเราครับ และเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสปอย Alice in Borderland ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับ Alice in Borderland ใน อี พี ที่สี่ ได้เลยครับ ในตอนนี้อลิสุหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้ไปอยู่กับเพื่อนสนิททั้งสองคนของเขา เขาไม่เหลือใครอีกแล้ว เพื่อนสนิททั้งสองคนของเขาก็ได้มาจากไปต่อหน้าต่อตา มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปตีกันอยู่ในหัว และเขาเนี่ยก็ไม่อาจมีความสุขที่รอดชีวิตจากเกมบ้าๆมาได้ แต่ในระหว่างนั้นเองยูซูฮะที่กลับมาจากการล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต เธอเนี่ยก็ได้เดินผ่านมาเจออลิสุที่นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน เธอเนี่ยก็ได้เข้าไปถามอลิสุว่ายังอยากมีชีวิตอยู่ไหม ฝ่ายอลิสุเองก็พยายามเค้นเสียงที่โรยรินออกมาว่า เขาเนี่ยจะตายตามเพื่อนไป ฝ่ายยูซูฮะเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินกลับเข้าที่พักของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้อลิสุเนี่ยตามทางอย่างที่หวังเอาไว้ เพราะเธอเนี่ยก็ยังอยากมีชีวิต ในเมื่อไม่มีกระจิตกระใจจะมีชีวิตอยู่ เธอเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เช่นกัน และแล้วหลายวันเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไป ฝ่ายยูซูฮะเนี่ยก็ยังคงเห็นอลิสุนอนนิ่งสลบอยู่ที่เดิม ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เธอเนี่ยก็เลยได้นึกย้อนไปถึงตัวเองสมัยก่อน ก่อนที่เธอเนี่ยจะได้เข้าร่วมเกมบ้าๆนี่ เธอเนี่ยเคยมีความสุขกับพ่อมาก ทั้งคู่เนี่ยได้ปีนเขาด้วยกันเรื่อยมา และพ่อของเธอเนี่ยก็เป็นเพียงคนเดียวที่ยอมรับในตัวเธอจากใจจริง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีคนกู่ข่าวขึ้นมาว่าพ่อของยูซูฮะเนี่ยจะปีนเขาที่ไม่มีออกซิเจนเพียงลำพัง และพ่อของเธอเองก็ยอมรับข่าวนี้ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยโกหกใคร แม้จะเป็นเรื่องที่คนอื่นกุขึ้นก็ตาม จนกระทั่งพ่อของเธอเนี่ยได้หายไป แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยครับ และด้วยความที่เธอเองก็เคยสูญเสียคนที่รักไป เธอเนี่ยจึงได้เข้าใจความรู้สึกของอลิสุดียิ่งกว่าใคร สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอจึงตัดสินใจช่วยเขากลับเข้าที่พักของตัวเองต่อจากนั้นนะครับฝ่ายอลิสุที่ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางความเงียบสงบ แต่ไม่นานนักยูซุฮะเนี่ยก็ได้เอาอาหารและน้ำมาให้เขากิน ทั้งคู่เนี่ยก็เลยได้คุยกันอยู่สักพักหนึ่ง จนทำให้ได้รู้ว่าความรู้สึกที่อยากตายนั้นเนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ทั้งคู่เนี่ยอาจจะตายในเกมพรุ่งนี้ หรือว่าวีซ่าเนี่ยอาจจะหมดอายุลงก็ได้ ยังไงซะก็หนีไม่พ้นอยู่ดี แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นในตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็แค่ใช้ชีวิตแล้วก็ก้าวเดินต่อไป ด้วยร่างกายที่อยากอยู่ต่อก็พอ และนั่นเองนะครับก็ทำให้อลิสุเนี่ยตัดสินใจกินข้าวแล้วก็น้ำที่ยูซูฮะเนี่ยเอามาให้ ตัดไปในตอนรุ่งเช้านะครับ ในวันนี้เนี่ยยูซูฮะได้บอกให้อลิสุเนี่ยเตรียมตัวเพื่อเข้าเล่นเกมวันนี้ แต่ฝ่ายอลิสุเองก็ยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอยู่ดี ยูซูฮะนะครับก็เลยบอกอลิสุว่านายเนี่ยช่วยชีวิตฉันเอาไว้ อย่างน้อยก็ให้ฉันเนี่ยได้ตอบแทนนายก่อนเถอะนะทำให้อลิสุเนี่ยตัดสินใจจะเข้าร่วมเล่นเกมในคืนนี้ด้วยกันกับยูซูฮะสองคน และแล้วนะครับเกมเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้น สถานที่เล่นเกมเนี่ยก็คืออุโมงค์ของถนนสายหนึ่งที่มีรถบัสจอดขวางกั้นถนนเป็นจุดสตาร์ทเริ่มเล่นเกมในครั้งนี้ และบนรถบัสนะครับก็ได้มีผู้ร่วมเล่นเกมอีกสามคนรวมอาริสุและยูซุฮะเป็นทั้งหมดห้าคนครับและระดับความยากของเกมนี้เนี่ยก็คือสี่ดอกจิกเป็นเกม Distance ให้อดทนกับการทดสอบไปจนถึงเส้นชัยภายในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาที โดยบนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยจะบอกเวลากับระยะห่างที่ไม่รู้ว่าคือระยะห่างอะไรแสดงขึ้นมาแต่ไม่นานนักในเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้นเวลาเนี่ยนับถอยหลังลงไปทุกที่ทุกที่เพียงแต่เส้นชัยอยู่ไหนก็ไม่รู้และต้องวิ่งไปอีกไกลแค่ไหนก็ไม่รู้เช่นกันและหนึ่งในผู้เล่นใหม่ทั้งสามคนเนี่ยก็มีคนที่บาดเจ็บที่ขาจนไม่สามารถวิ่งได้อีกทั้งรถบัสเนี่ยยังน้ำมันหมดอีกทำให้ผู้เล่นที่วิ่งไม่ได้เนี่ยก็เสียสละให้เพื่อนๆวิ่งกันไปก่อนเพื่อเคลียร์เกมส่วนตัวของเขาเนี่ยจะนั่งอยู่กับที่เพื่อหาทางอื่นเอง พอเป็นแบบนั้นเพื่อนทั้งสองของผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เลยตัดสินใจออกตัววิ่งกันไปก่อนถึงแม้ว่าจะไม่อยากทิ้งเพื่อนก็ตามแต่เพื่อนเนี่ยก็ยอมรับตัวเองแล้วก็ขอให้ทิ้งไปซะส่วนฝ่ายอาริสุและยูซุฮะเองก็ออกวิ่งไปตามๆกันครับและทั้งสี่เนี่ยก็ออกตัววิ่งกันจนเป็นระยะทาง ห้าพัน เมตรแล้วก็ได้ไปเจอกับจุดพักที่มีน้ำเตรียมเอาไว้ให้แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ไว้ใจน้ำพวกนี้เพราะอาจจะมีสารพิษใส่อยู่ก็ได้ ฝ่ายยูซุฮะนะครับก็เลยหยิบน้ำดื่มที่เธอเตรียมขึ้นมาดื่มก่อนจะส่งต่อให้อาริสุดื่มต่อและเมื่อเขาดื่มเสร็จเนี่ยก็ได้ส่งต่อให้ผู้เล่นใหม่อีกสองคนเพื่อที่ดื่มประทังอาการกระหายจากการวิ่งมาต่อเนื่องยาวนานครับ และหลังจากได้ดื่มน้ำเสร็จพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกตัววิ่งเพื่อหาเส้นชัยกันต่อไปยิ่งพวกเขาวิ่งลึกกันเข้าไปมากเท่าไหร่เส้นทางเนี่ยก็ยิ่งมืดลงไปทุกทีทุกทีจนกระทั่งยูซุฮะนะครับสังเกตตัวแปลกๆที่ด้านหน้าของทางวิ่งเพราะมันเนี่ยคือเสือดำตัวใหญ่และมันเนี่ยก็วิ่งไล่กัดทุกคนที่มันเจอครับ ทำให้พวกเขาทั้งสี่เนี่ยครับพยายามวิ่งต่อไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดเพื่อหนีเสือกันแต่แล้วผู้เล่นใหม่คนหนึ่งเนี่ยก็ถูกเสือเข้าเล่นงานเขาเนี่ยเอามีดพยายามแทงไปที่เสืออยู่หลายที่แต่ก็ไม่สามารถสลัดเสือออกไปได้ครับเขาเนี่ยก็เลยตะโกนบอกคนที่เหลือว่าไปสิไปไปเลย ในตอนนี้นะครับก็เหลือกันอยู่แค่สามคนนั่นก็คืออาริสุยูซุฮะและก็ผู้เล่นใหม่อีกคนนึงครับและพวกเขาเนี่ยก็ได้วิ่งต่อกันไปเรื่อยๆจนเป็นระยะทาง แปดพัน เมตรแต่ไม่นานนักอาริสุเนี่ยก็ได้ชะลอฝีเท้าลงและมองรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าที่มีน้ำมันอยู่แต่ไม่มีแบตเตอรี่ครับเขาเนี่ยก็ได้ฉุกคิดขึ้นได้ว่าใช้น้ำมันเนี่ยเติมรถบัสคันนั้นได้ก็จะได้พาเพื่อนของผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าเส้นชัยไปด้วยกันด้วยฝ่ายอาริสุนะครับก็เลยตัดสินใจเข็นรถมอเตอร์ไซค์กลับไปทางเดิมเพียงคนเดียวเพราะเขาเนี่ยไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังให้ตายอย่างโดดเดี่ยวอีกแล้วและก็ให้ยูสุฮะและผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าเส้นชัยกันไปก่อนเลยครับ และระหว่างที่อาริสุเข็นรถมอเตอร์ไซค์กลับไปอยู่นั้นเองเขาเนี่ยก็ได้เห็นเสือดำที่นอนตายอยู่ข้างๆผู้เล่นใหม่อีกคนครับทำให้อาริสุเนี่ยไปถึงรถบัสได้อย่างปลอดภัยและทางด้านของยูซุฮะและผู้เล่นใหม่อีกคนในตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้ไปถึงเส้นชัยที่มีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามผ่านแล้วเพียงแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังงงๆกันอยู่ว่านี่คือเส้นชัยของเกมนี้หรอแล้วก็นั่งรออาริสุและผู้เล่นใหม่อีกคนอยู่ด้วยกันแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีเสียงประหลาดดังขึ้นที่ด้านหลังของพวกเขาครับก่อนจะมีน้ำพุ่งออกมาทางรูอย่างแรงทำให้ยูซุฮะและผู้เล่นใหม่รีบวิ่งหนีกลับกันไปทางเดิม ต่อจากนั้นนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เผลอสะดุดล้มลงแล้วก็ทำให้ถูกคลื่นน้ำมหาศาลเนี่ยซัดเข้าใส่ตัวทำให้เหลือแค่ยูซูฮะที่ยังไม่โดนน้ำซัดเข้ามาครับซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อาริซูเนี่ยขับรถบัสมาแล้วก็รับยูซูฮะขึ้นรถมาพอดีก่อนจะถูกคลื่นน้ำซัดเข้าใส่รถจนรถบัสเนี่ยพลิกคว่ำลง ต่อจากนั้นนะครับทั้งสามบนรถบัสเนี่ยก็ค่อยๆลุกขึ้นกันอย่างยากลำบากเพราะแรงกระแทกจากน้ำเนี่ยมันทำให้พวกเขาตัวกระแทกกันอยู่บนรถบัสกันแต่ไม่นานนักพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ช่วยกันพยุงตัวเองขึ้นมาจากรถบัสได้ก่อนจะเห็นภาพวาดบนรถบัสที่เขียนเอาไว้ว่าเส้นชัยหรือก็คือระยะห่างที่หน้าจอโทรศัพท์แสดงอยู่เป็นระยะห่างระหว่างตัวเรากับเส้นชัยนั่นเองครับ พอเป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาเนี่ยยืนอยู่บนจุดสตาร์ทแล้วก็เส้นชัยมาตั้งแต่แรกแล้วและที่ทำไปทั้งหมดที่สูญเสียผู้เล่นใหม่ไปทั้งสองคนนั่นคือศูนย์เปล่าหลังจากนั้นนะครับเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งเกมเนี่ยได้เคลียร์แล้วผู้เล่นใหม่ที่ขาเจ็บเนี่ยก็ได้แยกทางไปจากอาริสุกับยูซุฮะครับและเขาเนี่ยก็เลยจุดหมายเพราะสูญเสียเพื่อนที่ร่วมเดินทางไปทั้งหมดในเกมเดียวก่อนจะจากไปเขาเนี่ยก็ได้บอกอาริสุและยูซุฮะว่า ถ้ายังไม่ตายไว้เรามาเจอกันใหม่นะ ต่อจากนั้นจะตัดไปในตอนรุ่งเช้าของอีกวันครับในวันนี้เนี่ยอาริสุได้บอกกับยูซุฮะว่าเขาเนี่ยจะไปชายหาดเพื่อค้นหาบีดไม่แน่ว่าคนที่หายไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้หรือไม่ที่นั่นเนี่ยอาจจะเป็นหลุมหลบภัยก็เป็นได้โดยเขาเนี่ยแค่อยากเชื่อในสิ่งที่คารุเบะพูดไว้ก่อนตายก็เท่านั้นเองโดยเขานะครับตัดสินใจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อแก้แค้นให้กับทุกคนเพื่อที่จะหยุดคนที่บงการเกมบ้าๆนี้ลงซะและฝ่ายยูซุฮะเองเนี่ยก็จะค้นหาบีดด้วยกันกับอาริสุเช่นกันครับ และเรื่องราวของเขาทั้งคู่นะครับจะเป็นเช่นไรต่อไปบทสรุปแล้วบีดเนี่ยคืออะไรกันแน่และจะต้องสูญเสียใครไปอีกกี่คนก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยติดตามรับชมและรับฟังกันต่อได้ใน Alice in Borderland ใน อี พี ที่ห้าได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ไอวอนนาเทล ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ